ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ พี่น้องลมมาแล้ว โอ้โห วันนี้เฮาเฮ็ดหยังเสือ นี่เราไปหว่านดอกปอเทืองมานะ FC ลมฝนกำลังมานะคะ เสร็จเรียบร้อยบ่เสือ
เสร็จเรียบร้อย
เอ้ย
สองหม่อง
ปวดแขนเลยเฮา
เหลืออีกสองหม่อง
เอาไว้หว่านข้างหน้า นี่ค่ะ เมล็ดนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง FC หนักนะคะ ฟ้าหิวไปหิวใส่หม้อปะนี้ ใส่คุไข่แล้วบ่ได้เกาะใส่แขนเนาะ โอ้ย แขนลอยเลย หว่านเสร็จไปแล้วนะคะ สวยไม่สวยก็รอดู <laughs> เสือกับป้าสานะคะ FC ท่งนี่หว่านเรียบร้อยแล้วสองคน ฝนกำลังจะมาพี่น้อง บาดนี้ลงเม็ดแล้ว ป๊าดโถ มืดตึ๊บพุ้นอะ โอ้ย ปวดแขน แขนลอย แขนลอย อ้าว ลืมเอาเสื้อแขนยาวออกจากรถก่อน โอ้ ทั้งลมพี่น้อง ลมฝนกำลังมานะคะ โอ้ย ว่าสิบ่ตกก็ยังตกเนาะพุ้นนะ โอ้ย เบิ่งลมทางพุ้น ดูกอไผ่แล้วกันนะคะ FC ลม ลม ปาด เป็นตาย้านแท้พุ้นนะ ดูท้องฟ้านะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะ ป้าสายังบ่ทันได้เห็นเลยตั้งแต่เพิ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำจักหน่อยนะคะ บรรยากาศที่ โอ้ ฝนตกแล้ว บ่หว่านอันดอกไม้บ่ ป้าสาก็จัดการกับเสือเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวฝนกำลังตกนะคะ ต้องรีบหว่านนะคะ หว่านก่อนเลยนะคะ โอ้ เสร็จเรียบร้อย สวยงามนะคะ ขัดมัน ลงสล็อปนะคะ พี่น้อง เรียบร้อยนะคะ ขัดล้างถูพื้นนะ สะอาดนะ โอ้ ห้องน้ำใหม่พี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ โอ้ น้ำยาขัดกระเบื้อง สวยนะคะ ติดบานประตูเสร็จหมดทุกห้องเลยนะคะ โอ้ใส่จนว่ามันเหลื่อมเลยเนาะ ลายสล็อตนะคะ FC มันมีน้ำยาเคลือบนะมันก็เลยทำให้มันนะคะ มันสวยนะคะโอ้ ลมแรงนะคะตอนนี้ ลมฝนกำลังจะมา ฝนก็โปรยๆนะคะโอ้โหรีบเลยโอ้ภาษาลืมล้างมือนะคะเพราะว่าเม็ดยาเขาจะ โอ้เม็ดดอกไม้นะเพื่อนจะคลุกยาอยู่นะคะเพราะว่าเปิดกระสอบออกมันมีกลิ่นขิวพี่น้อง สาก็จัดการกับเสือพาไปนะคะ หวานสองคนเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ นะก็รอกันมันก็ไม่ทันนะคะเพราะ แอนก็ไปทำความสะอาดบ้านตาอ้วนเนาะ ภาษาก็เลยต้องรีบจัดการกับเสือสองคนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกมันจะหว่านไม่ได้นะคะ ถ้าฝนตกแล้วเราเดินเหยียบมันก็ ดินมันก็จะ ติด ขาพร้อมแล้วพี่น้องเนาะ ก็เลยรีบหว่านไปเลยนะคะ โอ้ลมพัดธงชาติไทยพี่น้องพริ้วสวยสวยงามเลย คุณดูท้องฟ้านะคะ โอ้ยมืดค่ะเสียงลมนะคะที่ได้ยินนะคะคือเสียงลมพี่น้อง นะก่อนฝนจะมาลมมาก่อนนะคะ ก็มีพายุเข้าเหมือนเดิมนะคะวันนี้เนาะ ค่ะวันก่อนเมื่อวานนะก็ตกนะคะวันนี้ก็ ว่าจะไม่ตกแล้วนะคะแต่ก็ตกคือเก่าพี่น้องดูสภาพอากาศเมื่อเช้านะคะ เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แดดนะคะ ตอนนี้ก็ลมมาก่อนนะอีกหน่อยฝนก็ตามมานะคะ ป้าพี่น้องดอกกุหลาบสีนี่ สีอะไรเนาะนี่สวยมากนะ FC โอ้กีบมันแข็งนะคะ โอ้ยหอมพี่น้องกุหลาบสีนี่คือหอมคักแท้พี่น้อง ดอกสวยมากเลยนะคะ โอ้โห พร้อมด้วยกล้วยไม้สีขาวนะคะ กล้วยไม้ก็งามงามพี่น้องปุ่นนะโอ้ยสีมัน สดใสมากเลยนะคะโอ้สีขาวสดใสเลยนะคะ คักคักคัก โอ้เสียงฝนมาแล้ว เสียงฝนมาแล้วนะคะ ชาร์จประสานชาร์จโทรศัพท์ไปเสียงฝนหรือเสียงลมเนาะ อือมาแล้ว โอ้กล้วยไม้สีนี้สวยมากนะ FC สีม่วงนะคะ ม่วงเข้มนะคะป้าดนะ สีม่วงเข้มนะคะ เมื่อวานย่าอาชิเจอตรงไหนไม่รู้ ปูนเสียงมาแล้ว น่าจะเป็นเสียงฝนนะคะ ตอนนี้น่าจะไม่ใช่ลมแล้ว นั่น มาแล้ว มาแล้ว ฝนมาแล้ว ดูบรรยากาศเด้อพี่น้อง ให้ดูฟ้านะคะ มืดตึ๊บประมาณนี้เลยนะคะ โอ้ย ฝนฟ้าพี่น้องเอ้ย มาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ ลมไปแล้ว บัดนี้ฝนมาบาดนี้ ปาด มืดคักมืดแน่พี่น้อง ช่วงนี้พายุเข้านะคะเนาะ ดูทางภาคเหนือ ภาคแถวเพชรบูรณ์นะคะ น้ำท่วมนะคะ ดูข่าวน้ำท่วมก็เป็นตาอันลิโตนพระเจ้าอยู่นะคะ น้ำท่วมมันลำบากนะ FC ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เนาะ ข้าวของนะคะ ถ้าท่วมแค่ทางก็พอว่าเนาะ บางคนท่วมบ้านนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้าท่วมบ้านเนาะ ข้าวของนะคะ จักสิอีหยังต่ออีหยังเนาะ สิได้ขนนะคะ งาน เฮ็ดแนวใดบัดนี้ เฮ็ดแนวใดบาดนี้ แล้วบาดทีนี้ โอ้โห ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนนะคะ มืดหมดบาดทีนี้ เสียงฟ้าฮ้องก็ตึมต่ำตึมต่ำอยู่บาดทีนี้ มืดมาหมดเลยตอนนี้นะคะ ปาด ว่าจะไม่ตกก็ตกจนได้ พูนมาแล้ว พูนทางพูนขาวอกโลกมาแล้วฝน ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ